ดังแล้วเหรอ
เขาดังแล้วเขาดังแล้ว
คุณแม่เลิศนะเขาบอกเขาคอมเมนต์เข้ามาแม่
วันนั้น เหรอ
เดี๋ยวเห็นหงบอ
ขอบคุณค่ะ
ความสุขที่เราหาได้
ใช่
เขาจะไปหาอยู่ใส่กันเท่าบาความสุขเขามักมวนเนาะมักเต้นมักเงา
อ่ะ แมนแมนแมนมาเด้อบ่ได้บ่เคยมากับมาเด้อค่ะ
ปกติไม่เคยไปเที่ยวแบบโฮสสิบอมองอื่น
ไม่เคย
เที่ยวแรกวันนี้
นั่นแหละถ้าว่าแม่นผู้ใหญ่บ้านมาอยู่เนี่ยคือสิบ่มีหม่องเที่ยวดอกไว้จักของ
บ่ไปบอ
บ่ไป
บ่ไป คุยแบบภาพเป็นบอ
ผู้ใหญ่บ้านพาเป็น เป็นตอนไอ มาเปิดไอโฮสเปิดเทสระบบวันที่2ใช่ไหม แล้ว
เดือนพฤษภา
ใช่เราก็เลยได้นั่งโต๊ะแม่หนองกับ
ปี 3
คุณแม่นกนั่นแหละเลยอยู่ด้วยกัน
เปิดภาพเปิด ปัดริบิน ตัดริบบินก็เลยย่างหอดชูมือนี่
ก็เลยย่าว่าทุกมือนี่เด้อค่ะ มามือเว้นมือเด้อค่ะ มาเฝ้าลูกชาย ลูกชายมีแต่คนหล่อๆ ลูกชายโดยเฉพาะคนนี้หล่อจริงนะคะนิสัยดีด้วย แล้วก็เก่งด้วย เดี๋ยวขึ้นบ้านใหม่อย่าลืมบอกนะ
บอก คุณปีโป้บอกว่าบอกคุณแม่กลับบ้านด่วนค่ะใครคือปีโป้ ผู้ใดคือปีโป้วะ
เบอร์อะไร เบอร์อะไร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเมื่อกี้เห็นฟังอยู่นู่น
มาฟังอยู่ปุ่น
ฟังๆไปดู
เอาโต้ใดมือเนี่ย
โอเคไหม อาหารตองตัวให้แม่เนี่ย
เอาเมื่อวานกลับมาขึ้นกลับมา
ว่าจองยากได้ล่ะ
แล้ว มามือเป็นมือแล้วมา
แต่มันยังเป็นแสนอยู่แล้ววะ
ว่าจองยากได้ล่ะ มาเฝ้าโอเว่นเมื่อคืนโอเว่นกันตามมา
เอา
โอเว่นเหรอ
เพื่อนโอเว่นโดนเหมาเด
ไม่เอาเว้ย
เบอร์
เขาดูแลลูกหลานบอก
มาดูแลลูกหลาน
<laughs> อ๋อน้องโอเว่นใช่ไหม
ไม่
หูเป็นหูจักกันตัวน่ะ
เอาก็ตอนแรกก็
ก็เป็นลูกเป็นหลานนี่
เป็นลูกเป็นหลานไงก็ วันที่ไปรีวิวคอนโดไง แล้วโอเว่นไปด้วย เขาก็เลยบอกว่าโอเว่นจะทำงานที่นี่ไหมแม่หน่องจะฝากให้ <laughs> เห็นไหมเรารีวิวคอนโดใส่ชุดสีฟ้า
ดีมากแม่ดีมาก
โอเว่นก็ไปรีวิวด้วยแต่บอกว่าให้มาทำที่นี่ก็เดี๋ยวคิดดูก่อน ตอนนี้ก็โอเคแล้วนี่
โกกิให้มาเหรอไม่มาแล้วเขาไปอยู่กับแฟนเขาแล้วโกกีนะ
ถ่ายรูป แบบธรรมดา
แฟนขับรถเบนซ์ให้นั่ง ธุรกิจแป้งพันล้าน เขาจะขายแป้งโกกิ
เขาจะเปิดตัวเร็วๆนี้
โอ้ยมา
มาส่งจะไว้สำนีละ
วิดีโอเหรอ
เออ ลองดีแล้วไปเลยวิดีโอ
ใจน่ารักมาก วันนั้นเราไปที่อะไรนะ
ที่ไหนแม่
ที่เขาปิดอะไรหมอลำ
เธอว่า
เขาอยู่ติดกับแม่เย็นนกด้วยแม่เย็นนกเต้นงงงงอยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวเต้นยองยองยอง
ข้างหลังอยู่ข้างหลัง ว่าจะเดินไปหาแม่เย็นหนองอยู่วันนั้นไม่พร้อม
อุ้ยเจาะหูมาใหม่นะคะเห็นป้าเห็นป้าเห็นป้า
นี่มาลูกชายนะคะแค่นี้ก็ดีใจแล้วขอ
เก็บของนี้ไง
เพิ่งมาถึงมาไทยแม่เพิ่งมาถึงมาไทย
ให้รวยๆปังๆได้เห็นอยู่ไปบาเลน
ไปบาเรียนมาไปบาเรียนมา
ไปเรียนอยู่ค่ะติดตามอยู่นะคะ โอเค เข้าไปหาน้องก่อน
ขอบคุณนะครับน้องไหน
เอาคนน้องเขาก็เรียกน้องไปนั่งอยู่ในนั้นอยู่
โอ้เบอร์อะไรล่ะ
12492
124ยีนเนี่ย
1249211เรียกหมด
ห้องโลกอีกได้ไหม
ข้าวเกรียบร้านเรากรอบมากนะครับ
ก็แบบ
ก็ถือบอลลง
ข้าวเกรียบฟินคลับ
มาได้นะคะไม่เชื่อมาลองดู
ข้าวเกรียบฟินคลับกรอบมากนะครับ เชิญชวนมาทานที่ร้านเรานะครับ
จ้าสองคน
แบบนี้หมดไม่ต้องสั่งบ่อย
มัน
รับรองว่าไม่ได้สั่งใหม่แน่นอนเพราะว่ากว่าจะหมด
เอากลับไปลองล้อรถได้นะครับ ข้าวเกรียบฟินคลับ บ้านใครเป็นเนินทางเข้าบ้านเอาไปลองล้อรถนะครับ
ไปดีกว่า
โอเคครับแม่เข้ามานะ
ครับ
เดิมเดิมเดิมเด้อ
ครับ
ดึกๆก็แม่หนูถ่ายอยู่ จะให้เล่านางดูหลายไม่คิว
โอ้โปรแกรม เอามาเกลือเนี่ย อยากพลาวะเนี่ย
อยากรถยนต์นะคะ
กินปุ๊บฟันหลุดปั๊บ
ข้าวเกรียบ น้ำตาลสวยมาก
เอาดีๆแสดงละครแล้วบอก
อ๋อ
เนี่ยก่อน
ปล่อยออกมาโดนมือหนูละปล่อยออก ออกอยู่ หัวอันนี้เลย
หัวอ้วนเหรอ
ว่าเป็นหนาเมื่อสิ แล้วมัน
อย่าลืมมากินนะครับอาหารฟรี37นะครับเรามีข้าวเกรียบ สุดกว่า
วาอยู่ก็เห็นพี่อ๋อ โอเค
อย่างนี้เองเหรอ
มันถึงร่ม จีจี้ อยากกินปลาดองจีจี้ไหม
อืม
สั่งมาหน่อยดู
จากลูก
ปลาดองจีจี้ไหม
สั่งดู
เนี่ยเราเสียไหม เพิ่มบ่
เอาสั่งไหมสั่ง
เอา
ปลาดอง ปลาดองจีจี้
อ๋อปลาดองเกลือจีจี้
หล่อมากสุด
จะอยากกินทำไมเนี่ย
สั่งมาให้นั่งเองสั่ง
โอเคซาบะดองแบบ ไม่ว่าจะแซวนะ
พี่บิ๊กชอบกินอะไรแบบปลาอะไร สั่งเลย
โอเค
งานมาให้พี่บิ๊ก
เดี๋ยวนะกูไม่อยู่นะแคชเชียร์
พี่อุ้ยจ๋าพี่โตอีโตแบมอยู่ฝั่งตรงข้าม
ดีใจมากเลยค่ะ
พี่เชียร์ไม่อยู่สัก5
นะ
วันนะเพราะไปโอซาก้ากับบอสบิ๊ก
บ้าไปไหน
ปกติพี่ก็ไม่อยู่ใคร
พี่เพียน เพนบ่าว
ลูกค้าประมาณ10 โต๊ะ
อยู่ไหน
อยู่ฝั่งตรงข้ามค่ะเขาถามว่าเริ่มมียังหนูก็เลยว่าเดี๋ยวรอบต่อไปน่าจะโดนตีสด
มาบอกเร็วๆบอก FC เร็วลูกค้า
พี่พี่จ๋าแวะมาเที่ยวได้เลยนะคะฟินคลับขอนแก่นวันนี้บอสอยู่ตอนจนถึงร้านปิดเลยใช่ไหมคะ
เออใช่
เอาเลิศต้องบอกเลยนะคะว่ารีบมานะคะมาฟินคลับนี่พบเจอบอสแบบ exclusive มาก
อาจจะส่ง
ได้ใกล้ชิดสนิทแบบนี้เลยนี่ได้กระคบไหล่อย่างนี้เลยค่ะ
เออ
จริงค่ะต้องแวะมานะคะ
ต้องกินกับแก้วน้ำแดงด้วย
เอาบอกหนูเตรียมคัลเลอร์ฟูลแม่บอสเอาหนูคือขั้นหนาห่อน
ว่าต่างกัน
มีคนอยากได้ยาดมไหมทำไงดีวะ
โอ้
มีไหมฟินมีฟิน
ไม่ได้บอก
ปัดยาดมฟิน
ได้ดมอ่ะ
หอมมาก
ไม่แต่คนขอติด
มีแต่คนขอลูกค้าขอเบิดเลย
เมื่อคืนลูกค้ามาขอดมหนูแล้วบอกว่าอยากได้มาก
ไอ้เอาจะไปขายอยู่หน้าห้องน้ำไง
เมียน
แล้วต้องยังไง
ขับไปกันเด้อ
เอามาโชว์ได้ไหม
ความพี่พูดอะ
โชว์ได้แต่ว่าห้ามดมนะคะ
กูไม่ดมกูจะขาย
ฟังเขาหน่อยแล้ว59
พี่อุ้ย558แล้ว
อ๋อ
แป๊บนึง ไอ้ไปเอายาดมให้ไม่ได้บอกรู้แบบเอง
ไปไปไป ใครอ่ะ เก่งซีเก่ง คนนี้นะครับไม่เคยขาดไม่เคยลานะครับแข็งแรงมาก หมายเลขหนึ่ง
F78 นะครับผมยังอยู่ครับ
แข็งแรงบน
แข็งแรงครับ อยู่ตลอดรอดฟังครับบอส ถึงรอบกันครับ
เนี่ยบอล บอลบอกว่าอะไรยาดมอะไร
ฟินแหเอาก็มีได้ไง
มีก็ไปจุกมา
มีฟินแรงได้ไงนี่ป้าของหายากนะนี่
ดมจนดังบานค่ะ
ของหายาก อันนี้คือของตามหายากมากของหายากพี่น้อง
ยุฟังคุณเนี่ยปเราเปลี่ยน
ของหายากพี่น้อง
เอานี่ไงน้ำตาลเอามาให้แล้ว
เอาอะไรเนี่ย
น้ำตาลเอามาให้แล้ว
ของฉันมีตาประทับนะคะเพราะว่าเดี๋ยวคนมาเอา โอ้ยเดี๋ยวประทับไม่ต้องถือ
บอกกูจำงาม ฟินแรง
กินเดี๋ยวมานั่งก็ไม่ต้องถือนะคะ
น้องให้ยืม55สั่งมา12ใครอยากได้ฟินแหง คอมเมนต์เข้ามาใครอยากได้ฟินแหงคอมเมนต์เข้ามา
เมื่อกี้คนจะว่าฟินเย็นใช่ไหม
ใครอยากได้ฟินแหงคอมเมนต์เข้ามาอันนี้คือของหายาก ตอนนี้เป็นยาดมที่ดังที่สุด เป็นยาดมที่เขา กลัวหายเขาเลยทำสัญลักษณ์ไว้ ยาดมฟินแหงตอนนี้ดังมาที่สุด ใน TikTok ดังที่สุดของเราดังอันดับหนึ่ง ขึ้นแท่นหมายเลขหนึ่ง ใครอยากได้กดเข้ามา
กดเลยจ้าหนุ่มๆสาวๆทั้งหลายจ้า
ใครอยากได้ ยาดมผมอ่ะ ใครอยากได้ปะ วันนี้คือขอแบบไม่เกิน100 บ้านนะเพราะโรงงานจะด่า
พร้อมหมดแล้วค่ะ
79 บาทมาเลยจ้า ไป
ค่ะดูหู
79 บาทนะครับ79 บาทยาดมฟินแหง79 บาท ใครกดได้กดเลย ใครกดได้กดเลยใครกดได้กดเลย79 บาทนะครับ
ตอนนี้รัวมากนะจ๊ะช่วยด้วย
79 บาท จริงเหรอ
ตอน
มันดูยังไง
ไม่ดูไงเห็นไหมขึ้นมาเห็นไหม
ใครเคยดมแล้ว รีวิวหน่อย ดมแล้วเสียวไหม ดมแล้วมันเป็นตาอ่ะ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 ไหม ตอนอ่ะดมได้ ตอนจึกอ้าก็ดมได้ตื่นขึ้นมาก็ดมได้ ตื่นขึ้นมาดมได้จริงๆกดตะกร้าเลย79 บาทแค่นั้น จบ เป็นยาดมสมุนไพรตาฟินแหงของพยาบาลฟินแลนด์อ่ะอ่ะอ่ะอื้ออื้อ นี่เลย อันนี้เขาทำมาแล้วเพราะของมันหายากเด็กฟินขับตีกันแย่งยาดม
ไม่ต้องมาถามชอบบ้างไหม
นี่แบบตกปึ๊กบึ้งเนี่ย ญาติยาดมกัน จริง เด็กฟินขับญาติยาดม
โอ้โห1 นาทีนะคะขอลอง
กดแล้วอย่าลืม confirm นะครับเพราะว่าเราไม่มีปลายทางนะครับ
กดแล้วอย่าลืมจ่ายนะคะถ้าลืมก็คือไม่ได้นะคะ
โชว์แบบไม่ได้ดับ
ก็ดูว่าหนูกินขนม
น้ำตาลกลัวโดนเด็กโฮสขโมย น้ำตาลก็ทำ mark ไว้เลยนะครับ
มากไว้จ้าไม่ได้ฟังเกือบเอาคอยไปขนาดมากไว้ แม่หอเนี่ยเขาบอก
โนปลายทางนะครับ
ดมแล้วมีแห้งมากพะนะเอา โอเคค่ะเลิศ ไอ้ไม่เนี่ยเหยียบได้ไหน
จริงเหรอ
เรียนบอกไอ้เอาเหยียบบนโลกไอ้
คือบทสื่อใหม่
คือไม่ได้ไอ้
สั่งแล้วจ่ายแล้วขอบคุณนะครับ สั่งแล้วจ่ายแล้ว
หอมแบบสมุนไพรมากใช่ค่ะ สมุนไพรเต็มเต็มเลยนะทุกคน พ่อหนูทำตกก่อน สั่งซื้อได้เลยนะคะพี่น้องเหลือแค่ไม่กี่บ้านแล้วนะ ไม่ติดค่ะ นี่นะจ๊ะนี่นะจ๊ะนี่จ้า เอานี่ไปค่ะ
ไม่มี
สั่งตะกร้าเลยกดตะกร้าได้เลย ขายดีมากใช่ค่ะทุกคนมีแต่คนถามหา เกาหลีหอมมากดมทั้งวันเลยสั่งยังไงกดตะกร้าเลยจ้าพี่จ๋า เป็นยาดมของบอสบิ๊กเองนะคะพี่น้องเฮ็ดเองดมเองเทสเอง ดมจน <coughs> ขึ้นตา
อะไรขึ้นตา
สมุนไพรขึ้น ได้ปะ
594
เจออยู่ วันที่เปิดขายวันแรกพวกหนูยิ่งนั่ง
นี่มันยากส่งบอส่งในสูปักกันส่งแน่
เรียกว่ามุ่นแต่สุดฤทธิ์
โดมแล้วขึ้นตาอีหลีได้มา5 อันอะไรขึ้นตา
ไม่เวลาดมแล้วสมุนไพรมันขึ้นตาเลย มันมาดม
ไม่กล้าดมมึงหรอกกูย่าน โคโรนา สั่งได้นะครับ79 บาท คุ้มค่าคุ้มราคายาดมสมุนไพรตาฟินแหง ของพยาบาลฟินแลนด์
คือหน้าหนู ถูก ไม่หน้าหนูไม่น่าตกใจเท่าไหร่ ที่ต้องออกมาจากกล่อง
คอยดมเจ้าโมนี่ ยาดมกลิ่นเกย์ยาดมฟินแหงยาดมเกย์นะครับ ฝากด้วยยาดมเกย์ดมแล้วเป็นเกย์
เออกัดกระทั่งดอกไม้แล้วหนู
ยาดมฟินเกย์ ดมแล้วเป็นเกย์
ดมแล้วเหมือนได้ดมเกย์เลยนะคะ
มึงตัวกี่แล้วมึงมาว่ากี่เยี่ยมตาล เยี่ยมแต่มาเกย์เด้อ
ตลก
เยี่ยนี่ โลกเปลี่ยน เยี่ยมแต่มาเกย์
ดมแล้วเหมือนได้ดมเกย์นะคะตอนนี้
โกกี
เออทำไม หรอ ไม่ค่ะอีกคนนึงพี่คาดไม่ถึงแน่
ไม่เดือนไม่เดือน ไม่เดือน
ขอดมคุณได้ไหมเอ้ย
แสงเดือนเทศอึ่ง <laughs> ตำนานเอฟเซียมนะแสงเดือนเทศอึ่ง
เขามานะคะ meeting นะคะ
อิ่มแล้วค่ะ
อิ่มแล้วค่ะคุณแม่ เลือดไหลบ่อย
พอแล้วจะกลับบ้านแล้วพรุ่งนี้มีงาน
งานกลางวันเหรอคะ
เที่ยง
บึงการรถไฟอยู่เหรอ <coughs> สั่งแล้วส่งฟรีด้วยโอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆนะคะ ยังค่ะยังนะคะ พี่น้องอย่าดมไม่ต้องคนถามอุ้ยอุ้ยน่ารักมากเลยอยู่หน้าพี่บิ๊กอะ นี่นะคะ
มีความปิงปิงหน้าเหมือนน้องบิ๊กมากเลยค่ะ เหมือนอยู่หรอ
หนูว่าพี่ยีนเหมือนพี่บิ๊กพี่ทำเหมือนคนนี้เหมือนพี่ยีนเลยหนึ่งสอง
ยินไหน
จะมีสองยีนนะบัดนี้แท็กหน้าบัดนี้ ยังไม่ขึ้นค่ะ เจ๊เพนอยู่ข้างในนะคะ โอเคค่ะเร็วมากตอนนี้ พูด100เป็นเท่าไหร่โทรศัพท์ลงไหน
I used to why
นี่นะคะทุกคนกดตะกร้าเลยจ้า แบบหมดแล้วจ้า น้ำส้มพี่เหรอ
โตเกียวนะครับ โอ้คืออันนี้แท้
คือไม่เห็นใหญ่แท้
โอ้ KFC ไหมนี่ ไอ้ KFC อันนี้เหรอ
เลิศอยู่นะอุ้ยสีแดงเลิศว่ะ
ฉันชอบอันนี้ว่ะ
เก๋ดีนะอันนี้เหมือนแบบเก๋ดีสุด อย่านะคะเอ้ยระวังอยู่นะนี่อันอะไรแบบเนี้ย
ซื้อชุดนี้จ้า
เออ จ้าโอเค
ส่งของจ้าพี่
ได้
ทำงานจ้าพี่
กดยาดมได้ 0.1 บาท
ฮะ
ไม่ใช่ชีพ พี่กดไปเลย800กระปุกนะคะ
0.1 บาทดมปุ๊บ กุศลาธรรมากุศลาธรรมากุศลา
พี่ตลกจริงๆอะไรแบบเนี้ย
อิสลิงสมหานามาสิงอัตวาลักสันตัวสุร่างขันตัวสุร่างขันตัว
โอ้ยพี่กินของหนูหรือเปล่าเนี่ย
จาเมนาสสามาชาดิเนอุจจเมกุตา
โอ้ยมันเหมือนอยู่นะคะเวลาอยู่วัดนะ
อาเมนะจตาสุที
เคยบวชมาแล้ว
อาวันตุเต
บอกว่าอย่าไปวัดบ่อยกับยายจันเวลาเด็กๆ
มันมีส่วนหนึ่งแบบว่าตอนที่เขาแบบ อันดึกๆไหม
ไม่มาร้องทำไม
เคยได้ยินไหม พี่เราเคยได้ยินบ่
อะไรอ่ะ
เอ้า
พี่ไปกับยายบ่อยเหรอ
มันมีอย่างนี้จริงนะ
บอกว่าอย่าไปกับยายบ่อย
พระสวดนะ
มันคือสวดอะไรทุกคนไหนถ้าใครรู้เอา เห็นว่าเขาบอกว่าสั่งแล้วห้ากระปุกสวดปุ๊บสั่งเลย
ปริซึมปู
เวลาหนูฟังสวดอะไรบางทีหนูก็ขอบคุณเอามาแล้วแบบ
2 4 3ดื่มครับโคตรดีใจได้พี่น้องเลย
นี่
นี่ก็ให้นี่ก็โอ้นี่ก็
ไป
เอาไม่ได้เอารถนี้มาเหรอเนี่ย
นู่นจอดนู่นมันจอดนี่ไม่ได้เลยรถมัน
จอข้างหลังคุณน่ะ
บอกแล้ว
เสียงดังๆเรากดเข้ามาทำเมืองเขา
ผู้ใดบอก
ถือว่าเจ้าของเท่ไหล
ผู้ใดบอกเขามันเท่เนาะ
ตัวยางไปจ่ออยู่
โอ้เท่าแล้วเก็บเขา เท่าแล้ว
พี่อายุเท่าไหร่ปีนี้
30แล้ว
เท่าไหร่
สมองดิ มาส่งเจ้าไว้สำนีลา ปลายฟ้าให้เขาพา ยัง
โอ้ยสวยมากเมียเดียวสวยมาก
โอ้ยคือเผาซูลูน
อ๋อเมื่อกี้สวยจริงๆมันมีเพิ่มสวยเลยนะ หมดแล้วนะทำไมยังไม่หมด นะคะทุกคน ใครมาก็เห็นแต่หนูนี่แหละอยู่ร้านนะ <laughs> บอสออกงานนะคะก็เลยไม่ค่อยได้มาช่วง แต่ก็มาอยู่แวบๆวันนี้บอสก็มาประชุมนะคะทุกคน แต่หนูไม่ได้มาเพราะว่าหนูไปทำ ไปซาผมพี่น้องไม่ได้ซาผมหลายมือแล้วสั่งแล้วขอบคุณค่ะ คนดูไม่ลงเลย
กูวิ่งแล้วกูจะนอนเมืองไปงาม
ว่ากินพอนอนเหรอ หมดคนเลย
เมืองกูมีคอนเสิร์ตบริษัทคือมึง
ได้ ได้ ไอ้หนูขอทิชชู่ได้ไหม มันเป็นทาโร่แผ่นนะคะทุกคนไม่ใช่ข้าวเกรียบ
ถ้าโลกกับบัญญาปานี่ เขาเก็บฟินครับ
เออไม่แล้วมันมีแต่น้ำลายเดี๋ยวเต็มไปหมดเลยเนี่ย ทุกคนใครมาวันที่31ฟรีอาหาร